เช้าตรู่ในร้านกาแฟเล็กกลางเมือง กลิ่นหอมของเมล็ดกาแฟบดสดคลุ้งไปทั่วอากาศ ชายหนุ่มนั่งเงียบที่มุมโต๊ะ แสงแดดอ่อนส่องผ่านกระจกบานใหญ่ สะท้อนลงบนแก้วกาแฟที่เขาถืออยู่ในมือ เขายกแก้วขึ้นดื่มช้าๆ ไอร้อนจากกาแฟสัมผัสริมฝีปาก รสขมขื่นแล่นผ่านลิ้น แต่ความรู้สึกผิดปกติกลับแทรกเข้ามาแทนความผ่อนคลาย แขนเสื้อเขาถูกเลื่อนขึ้นโดยไม่ตั้งใจ รอยจุดสีเข้มบนผิวเผยให้เห็นอย่างชัดเจน ราวกับสัญลักษณ์ที่ไม่มีวันลบเลือน สายตาของผู้คนรอบข้างไม่ได้จับจ้อง แต่มีดวงตาคู่หนึ่งสว่างวาบทันที ทารกสาวที่นั่งบนตักหญิงสาวอีกโต๊ะหนึ่ง เธอยังเล็กเกินกว่าจะพูดได้ชัด แต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ ดวงตานั้นมองตรงไปที่รอยจุดบนแขนเขา และเสียงใสเล็กๆเปล่งออกมาอย่างหนักแน่น พ่อ เสียงนั้นเบาแต่ก้องสะท้อนในหัวเขา หัวใจชายหนุ่มเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก อากาศในร้านเหมือนจะหนักขึ้นทันที เสียงพูดคุยของผู้คนรอบข้างกลับเงียบลง เขารู้สึกเหมือนทุกคู่สายตากำลังจับจ้องมาที่เขา มือที่ถือแก้วสั่นไหว หยดกาแฟร้อนกระเด็นลงบนโต๊ะ กลิ่นไม่จางๆลอยขึ้นจากผิวที่ถูกน้ำร้อนสัมผัส เขาขบกรามแน่น ความทรงจำเก่าไหลบ่ากลับมาอย่างรุนแรง หญิงสาวที่อุ้มเด็กมองเขาอย่างไม่ละสายตา ริมฝีปากเธอสั่นเล็กน้อย แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความจริงที่ไม่อาจปฏิเสธ เสียงหัวใจของเขาเต้นดังในหู ทุกลมหายใจกลายเป็นการต่อสู้กับความจริงที่กำลังเปิดเผย เด็กน้อยเอื้อมมือออกไป ท่ามกลางบรรยากาศกดดันที่ก่อให้เกิดความไม่สบายใจ มือเล็กแตะอากาศราวกับพยายามจะคว้าเขาไว้ ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาบางจากมุมหนึ่งของร้าน เสียงหัวเราะนั้นไม่ดังนัก แต่แทรกเข้ามาเหมือนคมมีดเฉือนอากาศ เขาหันมองอย่างช้าๆ ชายสูงวัยที่นั่งมุมร้านส่งยิ้มบาง สายตาเหมือนรู้ความลับทั้งหมด หัวใจชายหนุ่มเต้นแรงจนเจ็บแน่นหน้าอก เขาพยายามหายใจแต่ลมหายใจกลับติดขัด มือที่สั่นเกาะขอบโต๊ะแน่น เสียงช้อนกาแฟกระทบแก้วดังคล้ายระฆังเตือนภัย หญิงสาวก้มหน้าลง น้ำตาเริ่มคลอเบ้า แต่เธอไม่ได้ปิดบังอีกต่อไป ราวกับกำลังรอให้เขายอมรับสิ่งที่เห็นตรงหน้า เด็กน้อยยังคงยกมือ ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความมั่นใจ ความเงียบในร้านหนักหน่วง แม้แต่เสียงเครื่องชงกาแฟยังฟังเหมือนห่างไกล เขาอยากจะลุกหนี แต่ร่างกายกลับแข็งทื่อ รอยจุดบนแขนร้อนวาบขึ้นมา เหมือนถูกไฟเผาจากภายใน ความทรงจำเลือนรางเริ่มชัดเจนขึ้นทีละเสี้ยววินาที คืนหนึ่งที่เขาพยายามลืม ใบหน้าใครบางคน เสียงสะอื้นที่เขาเคยเมินเฉย ทั้งหมดผสานเข้ากับภาพเด็กน้อยตรงหน้า เขากัดฟันจนเลือดซึมออกจากริมฝีปาก เสียงหัวใจเต้นก้องในหู เขารู้ว่าทุกสายตาในร้านไม่อาจละไปจากเขาได้อีก เด็กน้อยส่งเสียงหัวเราะเบาๆ รอยยิ้มไร้เดียงสาที่เหมือนมีดบาดลึกลงในวิญญาณเขา หยดเหงื่อเริ่มซึมออกจากขมับของเขา ไหลลงข้างแก้มช้าๆ แผ่นหลังเปียกชื้นจนเสื้อแนบติดกับผิว กลิ่นกาแฟที่เคยหอมกรุ่นกลับกลายเป็นกลิ่นขมคอละคลุ้ง ปะปนกับกลิ่นเหล็กคาวเลือดจากริมฝีปากที่เขากัด เสียงหัวใจเต้นรัวดังชัดเจนในโสตประสาท จนเขาแทบไม่ได้ยินเสียงอื่นในร้าน แต่กลับมีเสียงหนึ่งดังแทรก เสียงหัวเราะใสของเด็กน้อย เหมือนระฆังเงินก้องสะท้อนอยู่กลางอก มือเล็กๆยังคงเอื้อมออกมา ดวงตาไร้เดียงสาเต็มไปด้วยความเชื่อมั่น หญิงสาวมองเขาด้วยแววตาสั่นไหว ราวกับทั้งหวังทั้งกลัว แต่ไม่อาจถอยหนีจากความจริงที่กำลังเผย ชายหนุ่มรู้สึกเหมือนพื้นที่รอบตัวบีบรัด ผนังร้านกาแฟที่เคยกว้างกลับแคบลง เก้าอี้ที่เขานั่งแข็งกระด้างและกดทับจนเจ็บกระดูก เสียงฝีเท้าผู้คนเดินผ่านด้านนอก กลับกลายเป็นเสียงก้องหนักๆตีเข้ามาในหัว มือเขาวางบนรอยจุดที่แขน ความร้อนจากมันแผ่ซ่านไปทั่วร่าง เหมือนเป็นสัญลักษณ์ที่ตะโกนบอกความจริงซ้ำๆ ไม่มีทางหนีไม่มีที่ซ่อน และไม่มีคำแก้ตัวเหลืออยู่ในลำคอ ดวงตาของเด็กน้อยพราวระยับ ราวกับมองเห็นอนาคตที่เขายังไม่กล้ายอมรับ เขาพยายามเบือนหน้าไปทางอื่น แต่ไม่ว่ามองไปทางไหน ทุกสิ่งรอบตัวกลับพร่าเลือนเหลือเพียงแววตาคู่นั้น เปลือกตาของเขากระตุกเล็กน้อย ร่างกายหนักอึ้งเหมือนถูกตรึงไว้กับเก้าอี้ เขาพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แต่กลับกลายเป็นเพียงเสียงหอบสั้นกระชั้น ลมหายใจอุ่นปะทะริมฝีปากจนรู้สึกแสบ ภาพรอบตัวเริ่มหมุนช้าๆ แสงแดดที่ลอดผ่านกระจกกลับเจิดจ้าเกินทน ราวกับต้องการเปิดโปงทุกอย่างที่เขาเก็บซ่อน เงาของแก้วกาแฟบนโต๊ะทอดยาว เหมือนเส้นด้ายดำที่คอยพันธนาการ หญิงสาวไม่ละสายตาไปจากเขาเลย ริมฝีปากสั่นไหวแต่ไม่เอื้อนเอ่ย น้ำตาหยดแรกไหลลงแก้ม เธอไม่ต้องพูดสักคำ เพราะสายตาของเธอได้ประกาศความจริงแล้ว เด็กน้อยหัวเราะคิกอีกครั้ง เสียงนั้นเหมือนดนตรีที่แทงทะลุเข้าหัวใจ มือเล็กโบกไปมา ราวกับเรียกร้องให้เขายอมก้าวเข้าหา แรงดึงดูดมหาศาลที่เขาไม่อาจต้านทาน ในอกของเขาเต็มไปด้วยความขัดแย้ง สมองตะโกนให้ลุกหนี แต่หัวใจกลับเต้นรัวราวกับกำลังผลักเขาไปข้างหน้า เส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆจนรู้สึกปวดแสบ สายตาทุกคู่ในร้านเหมือนคมมีดที่จ้องแทง ชายสูงวัยที่นั่งมุมร้านยังคงยิ้มเงียบ สายตานั้นชัดเจน รู้จริงทุกอย่าง ราวกับเขาไม่ใช่เพียงผู้สังเกตการ แต่เป็นผู้เฝ้ารอจังหวะสุดท้าย ความจริงทั้งหมดกำลังจะเปิดเผย ชายหนุ่มรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆใต้ฝ่ามือ โต๊ะไม้แข็งกระด้างสั่นตามแรงกดของเขา เส้นเลือดบนแขนเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา เขาเงยหน้าช้าๆสายตาสบกับหญิงสาวตรงข้ามโดยไม่อาจหลบหนี ความทรงจำเก่าถาโถมกลับมา คืนที่ฝนกระหน่ำลงมาอย่างไม่หยุด เสียงร้องไห้สะอื้นของใครบางคน มือเล็กๆที่เขาเคยผลักไสออกไป กลายเป็นภาพซ้ำซ้อนกับเด็กน้อยตรงหน้า หัวใจเขาหล่นวูบ ราวกับถูกบีบจนแทบแตกสลาย ริมฝีปากขยับแต่ไร้เสียงใดเล็ดลอด ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือมาบีบคอ ทุกอย่างในร่างกายสั่นไหวอย่างควบคุมไม่ได้ หญิงสาวสูดลมหายใจลึก น้ำตายังคงไหลไม่หยุด เธอยกมือขึ้นกอดเด็กน้อยแน่น แววตาคมแข็งขึ้นมาท่ามกลางความอ่อนแอ เสียงเธอสั่นแต่ชัดเจน เธอไม่อาจปฏิเสธได้อีกแล้ว คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ เสียงก้องในหัวซ้ำๆว่าเขาไม่อาจหนีได้อีก กลิ่นควันกาแฟที่ลอยฟุ้งกลับแปรเปลี่ยน กลายเป็นกลิ่นร้อนแรงที่รัดคอจนหายใจไม่ออก เด็กน้อยเอียงคอยิ้มกว้าง ตบมือตัวเองเบาๆราวกับดีใจที่ทุกอย่างกำลังเปิดเผย เสียงหัวเราะเล็กๆดังขึ้น บาดลึกลงในความเงียบของร้าน และไม่มีใครกล้าขยับแม้แต่น้อย เลือดในกายเขาเย็นวาบ ฝ่ามือที่กดลงบนโต๊ะเริ่มชื้นด้วยเหงื่อ หัวใจเต้นแรงจนแน่นอกเหมือนถูกโซ่ตรึง สายตาของหญิงสาวยังไม่ไหวเอน เธอยืนหยัดด้วยความจริงที่ไม่อาจสั่นคลอน เด็กน้อยหัวเราะอีกครั้ง เสียงใสนั้นแทรกเข้าไปในหู แต่สำหรับเขามันกลับเป็นเหมือนเสียงตะโกน เสียงที่ย้ำซ้ำว่าความลับของเขาถูกเปิดโปงแล้ว ริมฝีปากเขาขยับสั่น คำพูดติดอยู่ที่คอ ดวงตาพร่ามัวเพราะความกดดันมหาศาล เขารู้สึกถึงแรงดึงดูดจากสายตาของทุกคนในร้าน เหมือนกำแพงมืดกำลังบีบเข้ามาทุกด้าน ชายสูงวัยที่นั่งมุมร้านวางแก้วลงช้าๆ เสียงกระทบโต๊ะเบาๆดังชัดเจนราวกับระฆังสั่งพิพากษา รอยยิ้มของเขาเต็มไปด้วยความรู้ทัน ราวกับเขาเป็นคนที่รอคอยการล่มสลายนี้มาเนิ่นนาน ความจริงไม่มีทางหลบซ่อน เสียงแหบต่ำของชายสูงวัยดังขึ้น ทุกถ้อยคำหนักหน่วง เหมือนตอกย้ำให้เขาไม่เหลือที่ยืน รอยจุดบนแขนร้อนเผาขึ้นอีกครั้ง เหมือนมีไฟลุกไหม้จากใต้ผิว เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึม ความทรงจำเลือนรางกำลังจะถูกฉีกเปิดออกหมดสิ้น หญิงสาวกอดเด็กน้อยแน่นขึ้น เธอเอ่ยเสียงสั่นแต่ชัดเจน ถึงเวลาที่เธอต้องยอมรับแล้ว เสียงนั้นฝังลึกลงไปในกระดูกของเขา ไม่มีหนทางหนีอีกต่อไป ทุกลมหายใจกลายเป็นความทรมาน และวินาทีนั้นเขารู้ว่าโลกของเขากำลังพังทลายลง คุณอยากให้ผมเล่าต่อด้วยการเปิดเผยอดีตที่แท้จริงของเขาเลยไหมครับนางเขาสั่นสะท้าน เหมือนเส้นประสาททุกเส้นถูกดึงตึงจนเจ็บปวด แสงแดดนอกกระจกวูบวาบราวกับคมมีด ตัดผ่านม่านตาเข้ามาแทงใจ เสียงหัวใจเต้นดังจนกลบเสียงรอบข้างทั้งหมด ความทรงจำถูกฉีกเปิดออกทีละชั้น คืนหนึ่งที่เขาพยายามลืมกลับปรากฏชัดเจน ถนนเปียกฝนสะท้อนแสงไฟระยิบ หญิงสาวคนนั้นยืนร้องไห้อยู่ใต้ร่มสีซีด เขาเมินเฉยแล้วก้าวจากไปโดยไม่หันกลับ แต่ก่อนจะหายลับจากสายตา เธอเอื้อมมือมาจับแขนเขา ปลายนิ้วสั่นไหวสัมผัสรอยจุดบนผิว เป็นสัญลักษณ์ที่ไม่มีวันหาย เป็นหลักฐานที่ติดตามเขามาจนถึงวันนี้ เสียงหัวเราะของเด็กน้อยในปัจจุบัน ซ้อนทับกับเสียงสะอื้นของหญิงสาวในอดีต โลกหมุนปั่นป่วนรอบตัวเขา โต๊ะเก้าอี้กลิ่นกาแฟกลายเป็นเพียงเงามืดพร่าเลือน เหลือเพียงความจริงที่เขาไม่อาจลบหนีได้ หญิงสาวยกคางขึ้นน้ำตายังเปียกแก้ม แต่เสียงเธอสั่นสะท้านด้วยความแข็งแรง เธอเลือกที่จะไม่รับผิดชอบวันนั้น แต่วันนี้เธอไม่มีสิทธิปฏิเสธอีกต่อไป เด็กน้อยส่งเสียงแหลมใส มือเล็กๆยื่นไปทางเขาอีกครั้ง ความไร้เดียงสากลายเป็นแรงกดดันมหาศาล เหมือนแรงถ่วงที่ฉุดรั้งให้เขาจมลง ไม่มีทางดิ้นหลุดจากเงื่อนไขของโชคชะตา ดวงตาของชายหนุ่มเบิกกว้าง ร่างกายเกร็งแข็งเหมือนถูกตรึง เสียงในหัวก้องสะท้อนว่า เสียงหายใจของเขาหนักอึ้ง ลมร้อนพ่นออกมาจากปอดเหมือนเตาไฟ มือที่สั่นเริ่มกำแน่นจนข้อนิ้วซีดขาว สายตาที่พร่าเลือนค่อยๆจับโฟกัสอีกครั้ง ทุกคู่สายตาในร้านยังคงตรึงแน่นอยู่ที่เขา หญิงสาวยืดหลังตรงขึ้น เสียงเธอสั่นสะท้านแต่ไม่ถอย พูดออกมาเถอะ คำสั่งนั้นกระแทกเข้าไปในอก เหมือนกำแพงสุดท้ายที่เขาไม่อาจต้าน เขาอ้าปาก คอแห้งผากจนเสียงแทบไม่ออก กลิ่นควันกาแฟคลุ้งเข้าจมูก แต่กลับรู้สึกเหมือนกลิ่นเถ้าถ่าน เผาไหม้ลำคอจากภายใน เด็กน้อยเอียงคอมองเขานิ่ง แววตาเต็มไปด้วยความมั่นใจไร้เดียงสา รอยยิ้มเล็กๆปรากฏขึ้นบนใบหน้า แต่สำหรับเขามันกลับเป็นรอยยิ้มที่กรีดลึกลงหัวใจ เหมือนประกาศชัยชนะที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เขาก้มหน้าลง เส้นผมปกบังสีหน้าที่บิดเบี้ยว ริมฝีปากสั่นระริก เสียงต่ำพร่าแผ่วลอดออกมา เป็นคำแรกที่เขาไม่อาจเก็บซ่อนอีกต่อไป ฉัน ทันใดนั้นเสียงช้อนตกกระทบพื้นดังชัด ทุกสายตาเบนมามองเขาหนักกว่าเดิม แรงกดดันมหาศาลกดทับทั้งร่าง ราวกับผนังร้านทั้งสี่ด้านกำลังพังถล่ม และไม่มีทางเหลือให้เขาหลบหนี ลมหายใจเขาสะดุด เสียงในอกดังอื้ออึงเหมือนคลื่นซัด ริมฝีปากที่สั่นพยายามจะเปล่งถ้อยคำ แต่คอแห้งผากจนแทบสำลักอากาศ เขาเช็ดเหงื่อที่ไหลลงจากขมับด้วยมือสั่นระริก หญิงสาวยืนขึ้น ทารกน้อยยังอยู่ในอ้อมแขน เธอก้าวช้าๆมาหยุดตรงหน้า ระยะห่างระหว่างเขากับเธอแทบไม่มีเหลือ กลิ่นแป้งเด็กอ่อนๆลอยมากระทบจมูกเขา หัวใจเขาเต้นแรงยิ่งกว่าเดิม เสียงทุกอย่างในร้านหายวับไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่ดังก้อง และเสียงเล็กใสที่เปล่งออกมาอีกครั้ง พ่อ คำเดียวสั้นๆเหมือนค้อนเหล็กฟาดกลางอก ชายหนุ่มเงยหน้าช้าๆแววตาของเขาแดงก่ำ ร่องรอยความพยายามกดความจริงเอาไว้แตกสลาย เขาอ้าปากอีกครั้งเสียงพร่าและหนักแน่นกว่าเดิม ฉันคือพ่อของเธอ ทันทีที่คำพูดนั้นหลุดออกมา อากาศในร้านเหมือนแตกกระจาย ความเงียบหนาหนักกลับกลายเป็นแรงสะท้อน สายตาของทุกคนเต็มไปด้วยความตกตะลึง ในขณะที่เด็กน้อยหัวเราะใสยื่นมือไปหาเขาอีกครั้ง หญิงสาวน้ำตาไหลพราก เธอหลับตาลงเหมือนได้ยินสิ่งที่รอคอยมานาน ชายสูงวัยที่มุมร้านยกแก้วกาแฟขึ้นอีกครั้ง ดวงตาเต็มไปด้วยความพอใจเงียบงัน ราวกับเป็นผู้ตัดสินที่รอการยอมรับนี้มาตลอด ร่างกายชายหนุ่มเบาหวิว แต่หัวใจกลับหนักหน่วง เขารู้ว่าคำพูดนั้นไม่อาจดึงกลับคืน และโลกทั้งใบของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป หญิงสาวเช็ดน้ำตาด้วยหลังมือ สายตาเธอยังไม่ละไปจากเขา ราวกับกำลังจะย้ำซ้ำให้เขารับรู้ความจริงทั้งหมด เธอสูดลมหายใจลึกก่อนจะเอ่ยเสียงหนักแน่น ใช่เธอคือพ่อของเด็กคนนี้ และเธอก็เป็นคนที่ร่ำรวยมหาศาล ไม่มีใครลบความจริงข้อนี้ได้ คำพูดนั้นเหมือนระเบิดกลางอกเขา เสียงรอบข้างที่เคยพร่าเลือนกลับชัดเจนขึ้น ผู้คนในร้านเริ่มซุบซิบ สายตาหลายคู่เต็มไปด้วยความประหลาดใจและตื่นตะลึง ราวกับเพิ่งค้นพบตัวตน ที่แท้จริงของเขา เขากัดฟันแน่น ความรู้สึกอึดอัดตีตื้นขึ้นมาจนแทบหายใจไม่ออก ภาพในหัวตีกันระหว่างอดีตที่เขาหนี กับปัจจุบันที่ถูกลากมาบังคับให้ยอมรับ ทุกอย่างพันกันเป็นปมแน่นในอก หญิงสาวอุ้มเด็กน้อยเข้าใกล้เขา กลิ่นหอมสะอาดจากร่างเล็กกระทบประสาทสัมผัส มือเล็กเอื้อมออกมาแตะที่แขนเขา สัมผัสนั้นเบาแต่กลับหนักหน่วงยิ่งกว่าภูเขา รอยจุดบนผิวใต้ฝ่ามือเด็กน้อยร้อนเผาขึ้นอีกครั้ง ชายสูงวัยที่นั่งมุมร้านยกคิ้วขึ้น ริมฝีปากเขายกยิ้มบาง ในที่สุดความลับก็ถูกเปิดออกจนได้ เสียงนั้นต่ำและมั่นคง เหมือนประโยคประกาศที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธ ชายหนุ่มตัวแข็งทื่อ หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เขารู้สึกเหมือนถูกผลักไปอยู่บนเวที ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ที่รอคำตอบต่อไปจากเขา เสียงซุบซิบรอบร้านทวีความดังขึ้น เหมือนคลื่นที่สะโถมเข้ามาจากทุกทิศทาง ชายหนุ่มกลืนน้ำลายฝืดเคือง ลำคอร้อนวูบเหมือนมีไฟแผ่วผ่าน ดวงตาไม่อาจละไปจากหญิงสาวและเด็กน้อยตรงหน้าหญิงสาวก้าวเข้าใกล้อีกก้าว เธอยกคางขึ้นสายตาคมวาว น้ำเสียงมั่นคงจนคนทั้งร้านเงียบลง เขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาคือทายาทตระกูลธุรกิจที่มั่งคั่งที่สุดแห่งหนึ่ง คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า ผู้คนรอบข้างเบิกตากว้าง เสียงหายใจดังพร้อมกันราวกับโลกหยุดหมุน ทุกคู่สายตาหันกลับมาที่เขาด้วยความตกตะลึง ไม่มีใครคาดคิดว่าชายหนุ่มที่นั่งมุมร้านเล็กๆ จะเป็นบุคคลที่ทรงอิทธิพลในเงามืด หญิงสาวกอดเด็กน้อยแน่นขึ้น เสียงเธอสั่นสะท้านแต่หนักแน่น เขาคือคนที่เลือกจะหลบหนีความจริง เขามีเงินมีอำนาจ แต่สิ่งที่เขาไม่อาจซ่อนคือเลือดเนื้อของเด็กคนนี้ เด็กน้อยหัวเราะเบาๆ เสียงใสนั้นก้องกังวานในความเงียบ มือเล็กๆยกขึ้นแตะรอยจุดบนแขนเขาอีกครั้ง ทันใดนั้นหัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ รอยจุดร้อนระอุราวกับไฟลุกใต้ผิว ชายสูงวัยที่นั่งมุมร้านกระซิบแผ่ว แต่ทุกคำชัดเจนเหมือนถูกสลัก ทรัพย์สินมากมายไม่อาจซื้อความจริง และไม่อาจซื้อหัวใจที่ผูกพันด้วยสายเลือด ชายหนุ่มสะดุ้งเฮือก โลกทั้งใบโถมเข้าหาเขา เสียงในหัวดังระงม ไม่มีทางหนีอีกต่อไป เลือดสูบฉีดแรงจนเส้นเลือดที่ขมับเต้นตุบๆชายหนุ่มก้มหน้าลงต่ำ เสียงหัวใจดังเหมือนกลองรบตีซ้ำไม่หยุด เหงื่อไหลซึมเปียกแผ่นหลังจนเสื้อแนบติดผิว ความกดดันถาโถมจนเก้าอี้ไม้ที่เขานั่งเหมือนจะแหลกสลาย หญิงสาวยืนนิ่งตรงหน้า แววตาเธอไม่สั่นไหวอีกต่อไป เต็มไปด้วยการรอคอยคำตอบสุดท้าย เด็กน้อยเอื้อมแขนเล็กๆมาหาเขา เสียงหัวเราะใสแทรกเข้าไปในความเงียบตึงเครียด เขายกสายตาขึ้นช้าๆภาพผู้คนในร้านพร่าเลือนรอบข้าง เหลือเพียงแววตาของเด็กน้อยที่ส่องประกาย และน้ำตาที่ค้างอยู่บนขอบแก้มของหญิงสาว โลกทั้งใบบีบให้เขาอยู่เพียงสองทางเลือก เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง ราวกับฝูงผึ้งที่บินวนรอบหัว เขาจะยอมรับหรือไม่ คนรวยอย่างเขาจะกล้าหรือเปล่า ทุกถ้อยคำเป็นหนามทิ่มแทงเข้าไปในอก ชายสูงวัยที่มุมร้านโน้มตัวไปข้างหน้า เสียงแหบต่ำของเขาดังก้องราวกับคำพิพากษา ถึงเวลาเลือกแล้ว มือของชายหนุ่มกำแน่นบนโต๊ะ เล็บจิกลงไปในเนื้อจนเจ็บแสบ ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยไฟสับสน ริมฝีปากสั่นไหว คำตอบใกล้จะหลุดออกมาในวินาทีถัดไป ชายหนุ่มหลับตาลงชั่วครู่ ลมหายใจหนักอึ้งค่อยๆผ่อนออกมา เสียงซุบซิบรอบร้านค่อยๆเงียบลง ทุกคู่สายตาจับจ้องเพียงเขา รอการตัดสินใจครั้งสุดท้าย เมื่อเปลือกตาเปิดขึ้น แววตาที่เคยสั่นไหวกลับสงบและมั่นคง เขาลุกขึ้นยืน เงาร่างสูงทอดยาวบนพื้นไม้ มือสั่นเล็กน้อยแต่กลับเอื้อมไปหาเด็กน้อยตรงหน้า เด็กหัวเราะใส่ยื่นแขนออกมาอย่างมั่นใจ หญิงสาวน้ำตาไหลพรากแต่ริมฝีปากกลับยกยิ้ม มือใหญ่ของเขาสัมผัสมือน้อยนั้น สัมผัสอบอุ่นที่ลบทุกการปฏิเสธที่เคยมี เสียงหัวใจของเขาเต้นจังหวะใหม่เต็มไปด้วยความยอมรับ ใช่ฉันคือพ่อของเธอ คำพูดนั้นดังชัดเจน ก้องสะท้อนในร้านเล็กๆจนความเงียบกลายเป็นความอบอุ่น เสียงถอนหายใจโล่งใจดังจากหลายมุม ชายสูงวัยยกแก้วขึ้นช้าๆดวงตาเต็มไปด้วยความพอใจ หญิงสาวโอบกอดลูกน้อยและเงยหน้ามองเขา สายตาที่ครั้งหนึ่งเต็มไปด้วยความเจ็บปวด กลับกลายเป็นสายตาที่เริ่มมีแสงแห่งความหวัง เด็กน้อยยิ้มกว้างพลางกอดแขนเขาแน่น ราวกับกลัวว่าพ่อจะหายไปอีก ชายหนุ่มก้มลงมองลูกในอ้อมแขน หัวใจที่หนักมานานเหมือนได้รับการปลดปล่อย เขาไม่อาจย้อนแก้ไขอดีต แต่สามารถเริ่มต้นใหม่ในวันนี้ และนั่นคือคำมั่นที่เขาให้แก่ตัวเองและครอบครัวเล็กๆตรงหน้า เสียงหัวเราะใสของเด็กน้อยก้องกังวาน แทนที่ความอึดอัดในร้านทั้งหมด บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งเปลี่ยนเป็นความอบอุ่น เรื่องราวที่เริ่มจากความลับและความหวาดกลัว สิ้นสุดลงด้วยการยอมรับและการเริ่มต้นใหม่อย่างงดงาม